จับเข่าเล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้ว จอห์นได้รับรู้ความจริงอีกอย่างจากสองพี่น้องนามว่าพฤกษ์กับสา แต่ความจริงทั้งหมดติดอยู่กับชายชราปริศนาตามที่สาบอก ส่วนทางของเรือง เขาได้เดินไปยังสถานที่ที่หนึ่งเป็นหน้าผาสูง ทำให้เขาต้องเจอเปรตชะตาจนเกือบขาด ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี นกปีศาจมันได้รุมเข้าเล่นงานเปรตตนนั้น แต่นกปีศาจความหวังของเรืองก็ไม่สามารถเอาชนะเปรตได้ เสียงเดินตึงๆของเท้าขนาดใหญ่ ผสมผสานเป็นเสียงเดียวกับหัวใจที่เต้นในอกของเรือง ความตายที่เรืองหลีกหนีจากมันไม่ได้แน่ เรืองได้แต่ถอยรูหลังติดเข้าไปภายในรากไม้สุด รูเบื้องหน้ายังคงฉายภาพเปรตปีศาจนรกอันน่ากลัวกำลังเดินเข้ามาหาตน ทันใดนั้น ฝูงเงารูปร่างเป็นสัตว์มีปีกฝูงใหญ่ มันบินอยู่เหนืออากาศ ขนาดที่ว่าบดบังแสงจากดวงจันทราสีแดงไปจนหมด เหลือแต่ความมืดมิดบังร่างของเปรตนั้นหายไปในความมืด เสียงร้องระงมดังของนกแสกดังจนอื้ออึงทำให้หูของเรืองนั้นดับจนไม่ได้ยินอะไรนอกจากเสียงนก เรืองพยายามจะจ้องไปยังร่างของเปรตตนนั้น แต่เขากลับเห็นแต่เงาดำๆและขนปีกลอยกระจายฟุ้งไปทั่ว แม้แต่เสียงหวีดร้องของเปรตตนนี้ มันก็ไม่มีดังออกมาเลยสักนิด จนผ่านไปครู่เดียวเท่านั้น เสียงกระพือปีกดังๆ ก็ค่อยๆทิ้งระยะไกลออกไป ทิ้งไว้แต่ซากของเปรตเละเทะจนไม่เหลือชิ้นดี เรืองตาเบิกโพรง รีบคลานมองรอดผ่านรูออกไปอีกครั้ง เขาเงยหน้ามองขึ้นไปในอากาศ แม้รู้ว่าเจ้าสัตว์ปีกที่เล่นงานเปรตคือตัวอะไรกันแน่ เมื่อเรืองมองเพ่งไปในอากาศดีๆ เขากลับต้องตกใจเมื่อเห็นเงาดำๆเงาหนึ่ง มันมีลักษณะเป็นสัตว์ปีก แต่ตัวใหญ่กว่าตัวอื่นๆ 3-4 เท่าได้ ข้างกายของมันมีเหล่านกปีศาจรูปร่างคนรายล้อมเป็นจำนวนมาก ราวกับว่าไอ้นกตัวใหญ่ มันคือหัวหน้าของกลุ่มปีศาจนกรูปร่างคนที่นี่ พวกมันค่อยๆบินหายไปบนหน้าผาสูงจนลับตาเรือง เขายังคงงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้า คำถามมากมายแล่นเข้ามาในหัวของเรือง แต่ตอนนี้เรืองจะต้องไปเอาสิ่งสำคัญอย่างล็อกเก็ตรูปลูกของตนก่อน เรืองค่อยๆคลานออกมาจากภายใต้รากไม้ เขาเดินอย่างระมัดระวัง ระหว่างที่เดินฝ่าไปในความอันตรายและความมืดออกไป มันอดไม่ได้ที่จะมองร่างของเปรตตนนี้ ทว่าเมื่อสังเกตดีๆ รอยกัดขนาดใหญ่ลักษณะสามเหลี่ยมตั้งแต่หัวจรดหลัง ไม่ผิดแน่ มันเป็นปากของนก แต่มันจะใหญ่ขนาดไหนกันที่ทิ้งรอยกัดได้ขนาดนี้ เรืองได้แต่คิด ทว่าร่างกายของเขานั้นก็ขนลุกไปทั่วร่างเสียแล้ว เขาจึงพยายามละทิ้งความกลัว มุ่งตรงไปยังล็อกเก็ตเท่านั้น เรืองคว้าล็อกเก็ตอันสำคัญขึ้นมาในมือ ชายวัยกลางคนหลั่งน้ำตาออกมา เมื่อมองดูสิ่งนี้ ลูกๆคงไม่อยากให้พ่อตายสินะ พ่อสัญญาพ่อจะไม่ทำอะไรโง่ๆแบบนั้นอีกเรืองกล่าวแล้วก็เอาล็อกเก็ตเข้ามากอดเอาไว้ ทว่าระหว่างที่เรืองมัวแต่คิดถึงเรื่องของลูกของตน จู่ๆก็มีร่างร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากซอกหินถัดออกไปจากเรืองไม่ไกลมากนัก ด้วยที่หางตาเรืองชำเลืองมองไปเห็นเขาลุกลี้ลุกลนรีบมองหาหินแหลมๆบริเวณนั้นเพื่อจะใช้มาเป็นอาวุธอีกครั้ง เขาหยิบมันขึ้นมากำไว้แน่นเพ่งไปยังทางที่เงาประหลาดรูปร่างคนยืนอยู่แต่เงานั้นมันกลับไม่มีท่าทีว่าจะกลัวเลยแม้แต่น้อยมันยังคงเดินมาทางเรืองชายวัยกลางคนนามว่าเรืองไม่รอช้าเขาเก็บล็อกเก็ตเข้าไปในกระเป๋า ครั้งนี้เขาตั้งใจเก็บมันไว้อย่างดีแล้วก็หันหลังจะออกตัววิ่งเพื่อจะหนีจากเงาประหลาดนั้นพรานแดง พรานแดง เพชรนคราช เสียงครางในลำคอออกมาเป็นประโยครากเสียงยาวๆ ทำให้ชายวัยกลางคนเปลี่ยนใจจะวิ่งหนีจากมัน เขาหันหลังกลับไปมองว่ามันเป็นใครกันแน่เหตุใดมันจึงรู้ชื่อพรานแดงและอัญมณีที่พวกตนนั้นกำลังตามหา เรื่องพยายามเพ่งสายตาเพื่อจะให้รู้ว่ามันเป็นใครหากรู้จากไกลๆก่อนจะได้ไม่ต้องเสี่ยงโดนเล่นงานแต่ความมืดที่เป็นอุปสรรค มันทำให้สายตามองไม่เห็นร่างเงานั้นนักการเดินของมันนั้นโซเซและเชื่องช้าคงไม่เป็นอันตรายกับตนมากนักหากจะรอมันเข้ามาใกล้ๆเสียก่อน เรืองคิดไม่อยากทิ้งความสงสัยในจิตไปเสียเปล่าๆจนร่างนั้นเข้ามาใกล้ได้ระยะสายตาประจวบกับแสงจันทราสีแดงสาดส่องกระทบร่างมันพอดีเผยรูปร่างหน้าตาของมันจนเรืองนั้นต้องตาโต มันคือคนที่คุ้นเคยแต่เรืองนั้นกลับจำชื่อของชายคนนี้ไม่ได้เรืองพยายามนึกแต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกมันติดอยู่ที่ปลายลิ้นเท่านั้นตัดมาทางฝั่งของจรเขายังคงคลุกตัวอยู่กับพวกพี่น้องชายหญิง สารับปากจะพาจรไปหาชายชราทันทีที่เธอรับปากจรเธอก็จะเดินออกจากที่ซ่อนเพื่อนำทางไปในทันที แต่ทว่าพฤกษ์ชายหนุ่มผู้มีศักดิ์เป็นพี่นั้นห้ามสาเอาไว้ เขาไม่อยากให้น้องสาวของตนไปเสี่ยงอันตราย สาจึงสวนถามพฤกษ์ไปว่า พี่รู้หรือชายชราคนนั้นอยู่ที่ใด พฤกษ์เงียบกริบทันทีเขานั้นไม่รู้หรอกว่าชายชราอยู่ที่ใด ดังนั้นพฤกษ์ขอออกไปดูราดราวก่อนที่สากับจอนั้นจะออกไป พูดเสร็จเขาก็พุ่งตัวเดินออกไปอยู่ข้างนอกทันที ผ่านไปเพียงครู่หนึ่งพฤกษ์บอกกับจอและสาว่าข้างนอกปลอดภัยแต่อย่าเชื่อใจอะไรทั้งสิ้นภายในความมืดณที่แห่งนี้ล้วนแต่มีความตายซ่อนเร้นอยู่แม้จะเป็นพื้นดินที่เหยียบย่ำก็ตาม จอนจึงเสนอการป้องกันคือการทำคบเพลิงขึ้นมาดูเหมือนว่าแสงสว่างจะทำให้พวกปีศาจที่แห่งนี้จะกลัวทว่าพฤกษ์กลับไม่เห็นด้วยนัก แสงไฟของจอนมันจะเป็นจุดสนใจของปีศาจมากกว่า พวกมันเพียงรอให้ไฟนั้นดับลง พวกมันก็คงเข้าเล่นงานพวกเราได้ทันที ทางที่ดีคือใส่ผ้าคลุมปกปิดร่าง ทำให้ตัวปะปนเป็นวิญญาณดวงหนึ่งในสถานที่แห่งนี้จะดีกว่าพฤกษ์กล่าว จอนชายฝรั่งไม่ดื้อรั้นในคำพูดของพฤกษ์ เขาทำตามที่พฤกษ์บอกแล้วก็เดินออกจากที่พักไป ภาพตรงหน้าของจอนทำให้เขานั้นถึงกับตะลึง มันเป็นซากปรักหักพังของกระท่อมที่วางอยู่มากมายจนน่าขนลุกราวกับที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านมาก่อนแต่ก็ถูกทำลายโดยบางสิ่ง บรรยากาศโดยรอบมีแต่ความมืดกับกลิ่นความตายคละคลุ้งไปทั่ว ว่าแล้วทำไมสาถึงถามกับพฤกษ์เรื่องที่พี่ชายของตนค้นหาชายชรา หากซากกระท่อมนับร้อยวางเรียงรายละลานตาแบบนี้ ต่อให้มีคนเป็นสิบสิบก็ต้องใช้เวลามากมายที่จะค้นหา อีกทั้งยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในกระท่อมเหล่านี้บ้าง จอนคิดเอามือมาลูบกายด้วยความสยอง พฤกษ์หันหน้ามามองจอนบอกกับชายฝรั่งว่าต้องหาตัวเขาให้เจออย่างรวดเร็ว ไม่เช่นนั้นปีศาจแถวนี้มันจะออกมาเล่นงานพวกตนได้ เพราะรังปีศาจนกรูปร่างคน มันอยู่ไม่ห่างจากที่นี่นัก พฤกษ์พูดพร้อมกับชี้ไปยังทิศทางหนึ่ง จอนมองตามนิ้วของพฤกษ์ที่กำลังชี้ไป มันเป็นเงาดำๆขนาดใหญ่ ราวกับเป็นกำแพงยาวและสูงสุดลูกหูลูกตาแต่เมื่อจอนพยายามเพ่งมองสิ่งนั้นดีๆ มันคือผาสูงนั่นเอง สาวรีบนำทางไป พฤกษ์กล่าว สาไม่รอช้าออกตัวเดินนำไปในทันที โดยมีชายทั้งสองคนเดินตามอย่างไม่ห่าง ระหว่างที่เดินกัน ชายฝรั่งด้วยความอยากรู้จึงถามกับพฤกษ์ว่าเหตุใดเหล่าวิญญาณมาอาศัยอยู่ที่นี่กัน พฤกษ์ที่กำลังเดินสอดสายสายตา ก็บอกกับจอนว่าเพราะที่นี่มันอันตรายที่สุดก็เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเช่นกัน แม้ว่าปีศาจนกรูปร่างคน มันจะเป็นปีศาจแต่มันก็มีนิสัยเหมือนกับสัตว์มันหวงถิ่นการออกล่าอาหารของมันสัตว์อันตรายอย่างพวกเปรตมันไม่กล้าเข้าใกล้แถวๆนี้หรอก พฤกษ์อุตส่าห์ตอบคำถามของจอนโดยที่เขานั้นไม่หันกลับมามองหน้าจอเลยเสียด้วยซ้ำ ทว่าชายฝรั่งที่สงสัยยังคงถามต่อ บอกเล่าเรื่องราวของเปรตที่ตนประสบพบเจอก่อนหน้าให้พฤกษ์ฟัง ชายฝรั่งให้เหตุผลว่าเปรตมันดูอันตรายและน่ากลัวกว่าไอ้นกรูปร่างคนนัก ขนาดปีศาจผ้าคลุมเป็นฝูงยังล้มมันยากเลย จอห์นกล่าว สิ่งที่เปรตมันกลัวมันไม่ใช่พวกนกรูปร่างคนทั่วๆไป แต่มันกลัวไอ้พญานกปีศาจที่ปกครองที่แห่งนี้มากกว่าตนไม่เคยเห็นมันชัดหรอกนะ แต่เคยเห็นเงาของมันตอนบินผ่านแถวๆนี้ รู้หรือไม่เพียงแต่ปีกของมันที่สยายบินผ่านที่แห่งนี้ ความมืดของเงาปีกมันก็ปกคลุมสถานที่แห่งนี้เกือบจะมิด พฤกกล่าว ทำให้จอนจินตนาการภาพตามจนหน้าของจอนนั้นซีดเผือแสดงออกมาได้เห็นได้ชัด ที่นี่แหละ เสียงของหญิงสาวนามว่าสาพูดขึ้นมาตัดบทสนทนาของทั้งสอง ที่นี่จริงๆหรือ จอนทวนคำถามซ้ำ เหตุเพราะซากกระท่อมอันนี้มันพังเสียจนติดกับพื้นดินแต่แทรกร่างเข้าไปอยู่อาศัยคือต้องนอนราบไปกับพื้นเท่านั้น สาพยักหน้า แล้วเธอก็เดินไปยกกับบางสิ่งที่คล้ายกับหลังคาอันทำมาจากใบจากตามกระท่อมบ้านเรือนสมัยก่อนที่เอามามุงหลังคา จากเก่าๆถูกยกขึ้นปรากฏรูขนาดเท่าตัวคนมุดลงไปได้พอดีสาหญิงสาวจะมุดลงไปในยังรูเล็กๆนี้ก่อนแต่ทว่าจอนที่เดินตามหลังกลับห้ามเอาไว้ ชายฝรั่งขอเข้าไปก่อนเป็นคนแรกถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวมันจะไม่ปลอดภัยพฤกเห็นด้วยกับคำพูดของจอนแต่สาเธอกลับให้เหตุผลว่าหากถ้าจอนชายฝรั่งเข้าไปก่อน ชายชาราคนนั้นเขาไม่ได้รู้จักมักจี อาจจะทำให้เขาเตลิดเปิดเปิงหรือเล่นงานจอนได้ หากชายชาราเข้ามาทำร้ายจอน จอนก็คงต้องเล่นงานเขากลับใช่หรือไม่ สากล่าว จอนพฤกไม่มีคำพูดอะไรโต้แย้งคำพูดของสาเขาให้หญิงสาวทำตามอย่างที่ใจต้องการแต่จอนกับพฤกขอเป็นคนติดตามไม่ห่างไปไหน สาไม่พูดจาอะไรเธอค่อยๆมุดลงไปในรูนั้น ตอนเตรียมตัวจะลงตามไปทว่าพฤกกับยื่นอะไรบางอย่างยัดใส่มือของจอนแล้วพวกเขาทั้งสองค่อยๆมุดตามสาลงไปในทันที ระหว่างที่จอนใช้ฝรั่งแทรกร่างอันใหญ่โตของตนผ่านอุโมงค์เท่าตัวของตนไป ร่างกายของเขาก็ไปสัมผัสกับอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ตรงข้างผนังรู ด้วยความที่มืดจอนนั้นยังมองไม่เห็นเขาเพียงแต่เอามือมาแตะๆตามร่างกายของตนตรงจุดที่ไปสัมผัสบางสิ่ง เมื่อมือสัมผัสตรงไหล่อันไปสัมผัสกับบางสิ่ง เขารู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะลื่นๆชายฝรั่งยกมือขึ้นมาดม ทำให้จมูกที่สูดเข้าไปอย่างเต็มปอดนั้นถึงกับจะอ้วกออกมาพฤกบอกให้จอนรีบคลานไปต่ออย่าเพิ่งสนใจอะไร จอนทำตามที่พฤกว่าแล้วตอนนี้สาเริ่มคลานทิ้งระยะห่างของจอนไปไกลแล้ว ไม่นานนักพวกเขาก็คลานผ่านรูที่เป็นดังอุโมงค์ได้สำเร็จ เพียงย่างก้าวออกมาจากปลายอุโมงค์ลงมาเหยียบพื้นดิน รอบกายนั้นอาจจะมืดมิดแต่จอนก็รับรู้ได้เลยว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนกับดังห้องโถงเล็กๆห้องหนึ่งจอนด้วยที่ความมองไม่เห็นเขารีบเรียกสาให้มาใกล้ตน เหตุเพราะใจชายฝรั่งนั้นรู้สึกไม่ดีนักกับสถานที่มืดๆแห่งนี้ ทว่าสาก็ยังคงตะโกนเรียกชายชราหวังว่าเขานั้นจะโผล่ออกมา แต่กลับไม่มีเสียงใดๆตอบกลับ ผ่านไปไม่ถึงอึดใจ มันกลับมีเสียงครางในลำคอชวนหน้าสยองสวนกลับมาแทน จอนตะโกนเรียกสาอีกครั้งทำให้ครั้งนี้สานั้นไม่ดื้อดึงรีบเข้ามาประชิดร่างของจอนทันทีชายฝรั่งสบถคำหยาบออกมาเพราะความมืดทำให้ตนนั้นมองอะไรไม่เห็นเขารู้สึกถึงอันตรายที่อยู่ตรงหน้าจากเสียงสยองพวกนั้นทันใดนั้นแสงสว่างสีออกน้ำเงินก็สว่างขึ้น จอนมองดูสิ่งที่ส่องสว่างราวกับหลอดไฟนี้มันคืออะไรมันเป็นก้อนหินบางอย่างที่เปล่งแสงภายในตัวของมันเองอยู่กลางห้อง ไม่ทันได้ถามอะไร ภาพตรงหน้าอันเป็นเจ้าของเสียงจากลำคอมันคือพวกคนตายรูปร่างชวนสยอง ซอมบี้ ชายฝรั่งอย่างจอนอุทานขึ้นมา ที่ให้นามแบบนี้เพราะจอนนั้นเคยเห็นในหนังฝรั่งที่ตนเคยดูตอนสมัยเด็กๆลักษณะของพวกมันไม่ต่างจากในหนังเลยพวกคนตายสามสี่ร่างเหล่านั้นใช้แววตาสีแดงก่ำเดินสเปะสปะมาทางจอนที่มีพฤกษ์กับสาแอบอยู่ด้านหลังชายฝรั่งไม่รอช้าชักมีดทหารออกมาเพื่อตั้งท่าจะรับ ด้วยความที่พวกเราคนตายเหล่านี้มันเชื่องช้า จอนดูเหมือนว่าจะได้เปรียบกว่าพวกมันนักเขาพุ่งตัวเข้าไปเล่นงานไอ้คนตายรายแรกที่เดินมาอย่างเชื่องช้า จอนใช้มีดทหารฟันคอมันเพียงฉับเดียวหัวของมันก็กระเด็นหลุดออกจากบ่าทันทีร่างที่ไร้หัวหล่นลงไป ทำให้จอนหยิ่งผยองในฝีมือของตนนักหากมันอ่อนแอขนาดนี้อีกสองตนคงไม่ขนามือของตนเท่าไหร่นักจอนคิดทว่าในขณะที่จอนกำลังลำพองใจตนอยู่ ร่างอันไร้หัวมันก็เกิดขยับขึ้นอีกครั้ง พลึกตะโกนเรียกจอนพร้อมกับชี้ไปยังร่างนั้นทันทีชายฝรั่งตาเบิกโพรงตกใจกับสิ่งที่มันกระทำ พลึกรีบบอกสาเหตุว่าทำไมมันไม่ตาย หากใช้อาวุธทั่วไปจัดการมันที่นี่มันโลกคนตายใช้สิ่งที่ตนให้ไปเมื่อสักครู่แทงให้เข้าหัวของมันพลึกกล่าว จอนจึงสลับมีดทหารกับอาวุธที่พลึกให้มามันเหมือนกับหินที่ถูกเจียระไนจนกลายเป็นใบมีด ส่วนด้ามนั้นทำมาจากไม้ในป่ามรณะนี้ไม่ผิดแน่ อาวุธที่ดูเหมือนกับคนยุคหินใช้ มันไม่ได้ทำให้จอนชายฝรั่งรู้สึกมั่นใจในมันเลย แต่เมื่อพฤกษ์พูดถึงขนาดนี้และมันก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนักชายฝรั่งเดินไปยังหัวที่กลิ้งอยู่บนพื้นเขามองทอดต่ำไปยังหัวนั้นจอนไม่รอช้าเสียบมีดอันทำมาจากหินบางอย่างเข้ากลางกระบาลมันพอดี จู่ๆหน้าตาของมันก็เริ่มปูดนูนบวมขึ้นเรื่อยๆ จอนจับจ้องด้วยแววตาและคิ้วที่ขมวดเพราะ จู่ๆหัวนี้มันก็ระเบิดคล้ายกับลูกฟักทองที่โดนค้อนปอนทุบอย่างแรงของเหลวอย่างน้ำเหลืองน้ำหนองหรือเศษเนื้อเน่าๆกระจายเปิดชายฝรั่งไปทั่วร่างกายเขาร้องออกมาด้วยความขยะแขยงแม้ว่าเขาจะเปรอะเปื้อนกับพวกของเน่าของเสียพวกนี้สายตาของจอนก็ต้องเหลือบไปมองร่างอันไร้หัวของมันร่างมันหยุดขยับแล้วจริงๆผลลัพธ์มันเป็นอย่างที่พฤกกล่าว ชายฝรั่งเมื่อเห็นดังนั้นเขาไม่รอช้าที่จะไปจัดการพวกคนตายอีกสองตนมีดในมือของจอนถูกเสียบเข้ากลางหน้าของพวกมันอย่างไม่ปราณี ดังเช่นเดิม ร่างของพวกมันแตกดังโพะ เหมือนกับคนตายที่จอนเล่นงานก่อนหน้า จนร่างพวกนี้ล้มลงทิ้งไว้แต่ซากกับความเหม็นเน่า ระหว่างที่สายตาของชายฝรั่งกวาดมองไปรอบๆเพื่อจะตรวจดูว่าพวกมันนั้นได้สิ้นฤทธิ์ไปแล้วหรือยัง ทว่าสายตาของจอนก็เหลือบเห็นร่างร่างหนึ่งกำลังนั่งหมดสภาพอยู่มุมมุมหนึ่งของห้องห้องนี้ เขารีบเดินไปดูเพื่อจะเล่นงานมันอีกตน ทว่าสาก็ห้ามเอาไว้ก่อนหญิงสาวให้เหตุผลว่าชายคนนี้ยังไม่ได้กลายเป็นพวกสัตว์นรกแบบนั้น เขาแค่โดนกัดกินวิญญาณไม่นานก็คงดับไป หญิงสาวกล่าวด้วยใบหน้าที่เศร้าๆจอห์นหันไปถามสาว่าเขาใช่ตาเฒ่าคนนั้นหรือเปล่า หญิงสาวส่ายหัวทำให้จอห์นนั้นโล่งใจนัก ชายคนนี้บอกให้ช่วยเขาด้วยเขาพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นสาจึงบอกให้เขานั้นใจเย็นๆไม่ต้องห่วงอันใดเดี๋ยวพวกตนนั้นจะช่วยเอง แต่มีคำถามอยู่อย่างหนึ่งเหตุใดเขาจึงมาอยู่ในที่ซ่อนของชายชราว่าแต่ชายชราคนนั้นหายไปไหนแล้วคำถามของสาทำให้ชายคนนี้อ้ำอึ้งพูดจาอะไรไม่ออก เขาทำเหมือนพยายามจะนึกคิดที่จะหาคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อจะตอบหญิงสาว ทำให้จอห์นเดินมาหาชายคนนี้ เขาบอกว่าตนนั้นมีพลังวิญญาณที่แกร่กล้ากว่าสองคนนี้ หากตนมอบพลังวิญญาณให้อาจจะช่วยรักษาบาดแผลนี้ก็ได้ ชายผู้บาดเจ็บได้ฟังคำพูดของจอห์นเขานั้นก็ไม่ปักใจเชื่อนักแต่เมื่อเขาเห็นจอห์นกำลังหายใจ ตาของเขาก็ต้องเบิกโพรงจนต้องอุทานออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบเรือว่า ลมหายใจคนเป็นมนุษย์ เขาพูดพร้อมกับรีบบอกเรื่องราวทั้งหมดทันทีว่าเขาหนีตายจากไอ้นกปีศาจรูปร่างคนมายังที่แห่งนี้ แต่ด้วยที่ข้างในนั้นมันมีชายชราบ้าคนนั้นอยู่ด้วยความกลัวตนจึงตะเพิดชายชราออกไป ทำให้ชายชราวิ่งหนีจากที่นี่ไปแต่ด้วยตอนที่หนีออกจากที่นี่ชายชราเปิดหลังคาจากทางเข้าเอาไว้ทำให้ไอ้พวกสัตว์นรกเหล่านี้เข้ามาได้ ตนจึงโดนพวกมันเล่นงาน หากจะให้คำตอบว่าชายชราคนนั้นไปไหน ตอนนี้ตนก็ไม่รู้เหมือนกัน ตนเล่าทุกอย่างหมดแล้ว ช่วยตนด้วยนะ ขอสัมผัสวิญญาณหน่อย ชายผู้บาดเจ็บกล่าวด้วยท่าทีที่กลัวตาย จอห์นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ร่างชายผู้บาดเจ็บ ด้วยใบหน้าที่เรียบนิ่งเฉย เขามองไปยังร่างของชายผู้บาดเจ็บ จ้องเข้าไปในดวงตา แล้วจอห์นก็ยืนดูบาดแผล เห็นว่าแผลที่โดนกัดแทะ มันยังมีคล้ายๆกับผงสีขาวร่องรอยออกมาจากจุดนั้น ชายฝรั่งจึงถามกับสาว่า เวลาคนตายแล้ว จะตายอีกมันเป็นแบบนี้หรือ แล้วผงขาวๆนี่คืออะไร จอห์นกล่าวด้วยความสงสัย สาจึงบอกเรื่องพลังวิญญาณ ผงขาวๆที่หลุดลอยไปในอากาศ คือวิญญาณที่กำลังแตกสลาย หากให้เปรียบก็เหมือนกับเลือดของมนุษย์นั่นแหละ สากล่าว จอห์นจึงบอกกับสาและพฤกว่า เราไปกันเถอะ สิ้นคำพูดของจอห์นชายผู้บาดเจ็บถึงกับตะโกนทวงคำพูดของจอห์นไหนบอกว่าจะช่วยตน จอห์นจึงสวนกลับไปว่า ตนนั้นแค่บอกว่าอาจจะช่วย อาจจะมันหมายความว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้ ไม่สำนึกผิดบ้างหรือไรที่ทำกับชายชราคนนั้น หลับให้สบายเถอะนะ จอห์นกล่าวอย่างไม่ใยดี ชายผู้บาดเจ็บอ้าปาก บอกว่าตนนั้นยังมี ยังไม่ทันได้สิ้นประโยค ร่างของชายคนนี้ก็กลายเป็นดั่งธุลีมลายหายลงไปในดิน เอาล่ะครับ ชายชราปริศนาที่กำความลับของโลกคนตายใบนี้อยู่ที่ใดกัน ยังมีไอ้เจ้านกยักษ์อย่างพญานกที่พฤกกล่าวมันคือตัวอะไรกันแน่ แลดูมันจะอันตรายมากนัก พวกเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคที่แห่งนี้ได้หรือไม่ โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าแห่งเมืองลับแลภาค 3 หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ทางจับเข่าเล่าเรื่องผี ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ